ต้องบอกว่าตอนนี้นอกเหนือจาก พวก safe haven หลักๆที่ค่อนข้างจะ perform ได้ดีอย่างเช่น ตัวทองคำหรือว่าจะเป็นในมุมของค่าเงินเยนญี่ปุ่นเนาะ ฝั่งเอเชียเนี่ยดูเหมือนจะเป็นฝั่งที่ดูจะได้ benefit กันพอสมควรนะครับก็ต้องบอกว่ามันมี story คล้ายๆกับฝั่งไต้หวันแหละพอจังหวะที่ไต้หวันดอลลาร์เขาแข็งค่าขึ้นเร็วแรงแซงทางโค้งเนี่ยคนก็เริ่มมองแล้วไงว่าเอ้ยหรือว่าประเทศไหนมันจะเป็นรายถัดไปหรือเปล่านะที่จะมี
อืม
ประเด็นประมาณนี้ก็จะเห็นว่าสกุลเงินฝั่งเอเชียเนี่ยก็จะมี movement คล้ายๆกันก็คือแข็งค่าขึ้นไปพอสมควรนะครับตัวหนึ่งที่เรามองว่าก็มีความเสี่ยงที่จะเจอ
ค่ะ
story คล้ายกับตัวไต้หวันดอลลาร์เนี่ยอาจจะเป็นมาเลเนาะอันนี้คือประเมินจากในแง่ที่มาเลเซียนริงกิตเองนะครับก็เรียกได้ว่ามีสัดส่วนของเงินฝากที่เป็นต่างประเทศเนี่ยนะครับในสัดส่วนที่สูงระดับหนึ่งนะ 10-15% ของ GDP นะครับก็สูงกว่าบ้านเราเพราะฉะนั้นก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีความเสี่ยงนี้เหมือนกันนะครับจะถัดมาถามว่าไทยก็มีโอกาสเกิดขึ้นไหมก็มีอยู่บ้างนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
ช่วง นี้ของบ้านเราต้องบอกว่าในมุมของตัวบาทเนี่ยมันจะเป็นช่วงของฤดูการจ่ายเงินปันผลให้กับนักลงทุนต่างชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข็งค่าของเงินบาทมันอาจจะถูกเจอกับเรื่องของแรงซื้อเงินดอลลาร์เพื่อจะจ่ายเงินปันผลด้วยก็อาจจะชะลอไปได้บ้างแต่คนอื่นเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่ได้มี
อืม
factor เนี่ยชัดเจนเท่ากับตัวค่าเงินบาทเท่าไหร่เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงจะเจอ story คล้ายๆกับไต้หวันได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ตลาดก็จับตามองอยู่นะว่าในเรื่องของแนวโน้มการเจรจาการค้าของแต่ละประเทศนะโดยเฉพาะฝั่งเอเชียเนี่ยมันมีทิศทางหรือมีเงื่อนไขการเจรจาการค้าอย่างไรบ้างถ้าเกิดวันนี้คือดีเราได้ข่าวว่าเฮ้ยมาเลมีเงื่อนไขค่าเงินเข้าไปคุยหรือ
อืม
เอาเพื่อนบ้านที่เรามองเป็นคู่แข่งแล้วกันอย่างเช่นเวียดนามเงี้ยมีเรื่องของค่าเงินเข้ามาคุยด้วยเงี้ยนะครับเราจะเห็น movement การแข่งค่าของสกุลเงินเหล่านี้ที่เร็วแรงเหมือนกับตัวไต้หวันดอลลาร์ได้เหมือนกันนะครับ